ครับสวัสดีนักเรียนป .6 ทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็เราจะมาเรียนเรื่องของการออกแบบโปรแกรมนะครับ ด้วยการเขียนผังงานก่อนอื่นคุณครูขอทบทวนนะครับความรู้เดิมนะครับจากชั่วโมงที่แล้วนะครับ ซึ่งชั่วโมงที่แล้วเราได้มีการออกแบบโปรแกรมนะครับ ด้วยการเขียนข้อความ นักเรียนสามารถที่จะบอกคุณครูได้ไหมครับ ว่าการออกแบบโปรแกรมเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับพี่มนต์ว่ามาลูก
ช่วยในการตรวจสอบโปรแกรมได้ง่ายครับ
ช่วยในการตรวจสอบโปรแกรมได้ง่ายมีใครจะตอบอีกบ้างหรือไม่ครับ อ้าว ธีรพัฒน์
แก้ไขโปรแกรมได้ง่ายครับ
อะไรนะครับ
แก้ไขโปรแกรมได้ง่ายครับ
สามารถที่จะแก้ไขโปรแกรมได้ง่ายมีใครจะตอบอีกบ้างไหมครับอ้าวพานุ
ช่วยทำงานได้อย่างรวดเร็วสะดวก
ช่วยให้เราสามารถที่จะทำงานได้อย่างสะดวกรวดเร็ว นะครับมีไหม อ้าวอนิรุทธ
ผู้อื่นสามารถศึกษาโปรแกรมของเราได้
ผู้อื่นสามารถศึกษาโปรแกรมของเราได้ จากที่พวกเราทั้ง4คนตอบคุณครูมาเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นความสำคัญของการออกแบบโปรแกรมทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เมื่อเราออกแบบโปรแกรมเอาไว้แล้วนะครับมันจะช่วยให้เราสามารถที่จะตรวจสอบและก็แก้ไข โปรแกรมได้ง่าย เมื่อเราเขียนโปรแกรมไปแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะหาจุดที่มันเกิดข้อผิดพลาดเราก็สามารถหาได้ง่ายเพราะเราได้มีการออกแบบเอาไว้แล้ว หรือแม้แต่กระทั่งว่าเมื่อผู้อื่น มาดูหรือมาศึกษาโปรแกรมของเราที่เราได้ออกแบบเอาไว้แล้วเนี่ย ผู้อื่นก็สามารถที่จะ เข้าใจ ในโปรแกรมของเราได้จากการที่เราเคยออกแบบเอาไว้แล้วนี่คือความสำคัญนะครับของการที่เรานั้นได้ออกแบบโปรแกรมก่อนการเขียนโปรแกรม นักเรียนเข้าใจใช่ไหมครับ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
อันนี้ก็คือความรู้ในส่วนของชั่วโมงที่แล้ว ครับและสำหรับในเนื้อหาของวันนี้นะครับก็จะเป็นการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานนะครับซึ่งการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานนะครับถือเป็นการออกแบบโปรแกรมที่เป็นวิธีที่นิยมมากที่สุดนะครับเพราะว่าการออกแบบโปรแกรม ด้วยการเขียนผังงานนี้สามารถที่จะอธิบายการทำงานต่างๆได้อย่างชัดเจนและก็เป็นระบบ นะครับซึ่ง นักเรียนสามารถที่จะศึกษาความรู้ได้จากในหนังสือหน้าที่ 25 นะครับ ในหนังสือหน้าที่ 25 เนี่ยจากที่พวกเรา เปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีสัญลักษณ์ของผังงานนะครับและก็มีชื่อเรียกนะครับและก็มีความหมายซึ่งจะบอกว่าผังงานแต่ละสัญลักษณ์นั้นมีชื่อเรียกว่าอะไรและก็ให้ความหมายว่าอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สัญลักษณ์ที่1นะครับก็จะมีชื่อเรียกว่าสัญลักษณ์สตาร์ทหรือว่าสัญลักษณ์จุดเริ่มต้นและก็จุดสิ้นสุด ให้ความหมายก็คือ ให้ความหมายเป็นจุดเริ่มต้นของการเขียนโปรแกรมเพราะฉะนั้นการเขียนโปรแกรมทุกโปรแกรมเวลาเราออกแบบด้วยผังงานเราจะต้องขึ้นต้นด้วยสัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์แรกเสมอ และเมื่อเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วสุดท้ายเราก็ต้องนำสัญลักษณ์นี้ ไปเป็นสัญลักษณ์ในการจบเสมออันนี้คุณครูยกตัวอย่างสัญลักษณ์แรกนะครับสัญลักษณ์ที่2เป็นลูกศรนะครับชื่อเรียกก็คือ flow line นะครับซึ่ง ให้ความหมายก็คือทิศทางการทำงานของโปรแกรมนะครับส่วนสัญลักษณ์ที่ 3 4 5 พวกเราสามารถที่จะศึกษาชื่อและก็ความหมายได้เพิ่มเติมจากในหนังสือของพวกเรา เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่าง ผังงานขึ้นมาให้พวกเราดูมาดูที่สัญลักษณ์ที่1กันก่อนสัญลักษณ์อะไรลูกมีใครสามารถที่จะตอบได้บ้างสัญลักษณ์อะไรเอ่ย พานุไปครับสัญลักษณ์อะไรครับ
สัญลักษณ์จุดเริ่มต้นและสิ้นสุด
สัญลักษณ์จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดถูกไหมมาดู ถูกต้องปรบมือให้พานุหน่อยลูก โอเค ต่อไปสัญลักษณ์ต่อไปนะครับต่อไปก็คือสัญลักษณ์นี้เอามีใครสามารถที่จะตอบคุณครูได้บ้างเอ่ยสัญลักษณ์อะไรเอ่ย
การตัดสินใจ
ลูกสัญลักษณ์อะไรครับ
การตัดสินใจ
การตัดสินใจเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถูกไหม ถูกต้องสัญลักษณ์การตัดสินใจปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ต่อไป เอาสัญลักษณ์อะไรเอ่ยมีใครสามารถที่จะตอบคุณครูได้ไหมเอาสุภกฤษว่าไงลูก
กระบวนการ
สัญลักษณ์กระบวนการออกมาดูว่าถูกไหม ถูกต้องปรบมือให้สุภกิจหน่อยครับ สัญลักษณ์กระบวนการนะครับ สุดท้ายนี้ตอบพร้อมๆกันเอาสัญลักษณ์สุดท้ายคือสัญลักษณ์อะไรเอ่ยตอบพร้อมๆกันครับ
แสดงผลลัพธ์
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ครับสำหรับชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ออกแบบโปรแกรมนะครับด้วยการเขียนข้อความไปแล้วซึ่งเป็นโปรแกรม การล้างจาน ประกอบไปด้วยขั้นตอนกี่ขั้นตอนแล้วครับตอบพร้อมๆกันครับ
8
8ขั้นตอนด้วยกันสุทธิมนต์เดี๋ยวสุทธิมนต์บอกมาทีละขั้นตอนได้เลยครับเอาขั้นตอนที่1เราทำอะไรเอ่ย
เทเศษอาหารลงถังขยะค่ะ
เทเศษอาหารลงถังขยะขั้นตอนที่2อะไรลูก
ล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาด
ล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาดต่อไปขั้นตอนที่3อะไรลูก
ล้างภาชนะด้วยน้ำยาล้างจานค่ะ
ล้างภาชนะด้วยน้ำยาล้างจานต่อไปขั้นตอนที่4อะไรลูก
ล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาดค่ะ
ล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาดอีกมันมีตั้ง8ข้อเดี๋ยวให้คนอื่นบอกว่าเนาะเอาพัทรกรโอเคพัทรกรช่วยเสริมเอาข้อที่5ลูกข้อที่5อะไรเอ่ย
ตรวจสอบภาชนะว่าสะอาดหรือไม่
ตรวจสอบภาชนะว่าสะอาดหรือไม่ต่อไปอะไรลูกขั้นตอนที่6
ถ้าสะอาดไปทำข้อที่ 8
ถ้าสะอาดให้ไปทำข้อที่8เอาต่อไปข้อที่7อะไรเอ่ย
ถ้าไม่สะอาดกลับไปทำข้อที่ 2
ถ้าไม่สะอาดกลับไปทำข้อที่2และสุดท้ายขั้นตอนที่8ที่เราออกแบบมาอะไรเอ่ย
คว่ำหรือเช็ดภาชนะให้แห้ง
คว่ำหรือเช็ดภาชนะให้แห้งนะครับนี่ก็คือโปรแกรมขั้นตอนการล้างจานที่เราออกแบบมาด้วย ข้อความ เดี๋ยวครูจะให้พวกเราเนี่ยนำโปรแกรมขั้นตอนการล้างจานที่เราได้ออกแบบเอาไว้เป็นข้อความนี้นำไปเขียนเป็นผังงานโดยการที่คุณครูจะให้พวกเราแบ่งกลุ่มนะครับกลุ่มละ5คน โอเคไหมครับนักเรียนสามารถแบ่งกลุ่มนักเรียนสามารถทำได้ไหมครับทำได้ไหม ทำได้อ้าวเดี๋ยวให้พวกเราเริ่มแบ่งกลุ่มได้เลยเอาจัดโต๊ะแบ่งกลุ่ม แบ่งกลุ่มเลยเอาขมักเขม้นขมักเขม้นกันตือรือร้น แบ่งกลุ่มได้เลย นะครับธีรพัฒน์ทำได้ไหม ได้นะ ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถที่จะปรึกษากันภายในกลุ่มแล้วก็ สอบถามคุณครูได้เลยนะครับ น้องอินเป็นไงบ้างครับน้องอินทำได้นะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยปรึกษากันในกลุ่มก่อนถ้าในกลุ่มยัง หาคำตอบกันไม่ได้ ปรึกษาคุณครูได้เลย หลังจากที่คุณครูได้ให้พวกเราออกแบบโปรแกรมด้วยผังงานนะครับขั้นตอนการล้างจานนะครับเดี๋ยวครูจะให้ตัวแทนของกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับให้แต่ละกลุ่มเลือกมานะครับออกมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังกันนิดนึงว่ากลุ่มของเรานั้นมีแนวทางการออกแบบโปรแกรมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเชิญตัวแทนของกลุ่มที่1เลยครับปรบมือเป็นกำลังใจให้เพื่อนหน่อย
เศษอาหารลงถังขยะ ล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาด ล้างภาชนะ ด้วยน้ำยาล้างจาน ล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาด ภาชนะสะอาดหรือไม่
เป็นการตรวจสอบแล้วหลังจากนั้นก็คือถ้ายังไม่ใช่ก็คือถ้ายังไม่สะอาดให้ทำยังไง
คว่ำ ให้กลับไปทำข้อที่สอง
ให้กลับไปทำข้อที่2แล้วถ้าสะอาดแล้วล่ะ
คว่ำหรือเช็ดภาชนะให้แห้ง
คว่ำหรือเช็ดภาชนะให้แห้งหลังจากนั้นก็
สิ้นสุด
สิ้นสุดการทำงานแล้วตกลงว่าเราออกแบบผังงานมาเนี่ย ตัวของผังงานอ่ะมันมีข้อดี กว่า เราออกแบบเป็นข้อความเนี่ยยังไงสุภกิจตอบมา1ข้อลูก
เพราะเป็นรูปจำง่ายกว่าข้อความ
ขอบคุณตัวแทนของกลุ่มที่1ครับปรบมือให้เพื่อนหน่อย โอเคสุภกิจต่อไปตัวแทนกลุ่มที่2ครับใครเอ่ย สุทธิมนต์ปรบมือให้สุทธิมนต์หน่อยครับ เอาโอเค
เทเศษอาหารลงถังขยะ ล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาด ล้างภาชนะด้วยน้ำยาล้างจาน ล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาด ภาชนะสะอาดหรือไม่
ก็คือเป็นการตรวจสอบว่าภาชนะนี้สะอาดหรือไม่ใช่ไหมครับเสร็จแล้ว ถ้ายังไม่สะอาดทำไงให้กลับมา ทำในขั้นตอนที่2ให้กลับมาทำในขั้นตอนที่2นะครับแล้วถ้าสะอาดแล้วทำยังไงต่อ
คว่ำหรือเช็ดภาชนะให้แห้ง
ให้คว่ำหรือเช็ดภาชนะให้แห้งนะครับและหลังจากนั้นก็อะไรเอ่ยสุดท้าย
สิ้น
สิ้นสุดการทำงานการออกแบบด้วยผังงาน นะครับมีข้อดียังไงดีกว่าข้อความยังไง
ลำดับขั้นตอนของโปรแกรมได้ง่าย
โอเคนี่คือกลุ่มที่2ปรบมือให้เพื่อนหน่อย กลุ่มที่3กลุ่มนี้ จะส่งตัวแทนใครมาเอ่ยอ้าวอานิรุตปรบมือให้อานิรุตหน่อยครับ อานิรุตออกมาแล้ว เอานำเสนอเลย
เริ่มต้น
เริ่มต้น
เทเศษอาหารลงถังขยะ
เทศนาลงถังขยะ
ล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาด
ล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาด
ล้างภาชนะด้วยน้ำยาล้างจาน
ล้างภาชนะด้วยน้ำยาล้างจาน
ล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาด
เอาพอถึงสัญลักษณ์นี้แล้วทำยังไงต่อ
ล้างภาชนะ
เราสังเกตว่าเป็นยังไง
สะอาดหรือไม่ ถ้าไม่สะอาดกลับไปทำข้อที่สอง ถ้าสะอาดไปทำข้อที่แปด คว่ำหรือเช็ดภาชนะให้แห้ง
ก็คือ และหลังจากนั้นก็
แล้วก็สิ้นสุด
การนำเสนอด้วยผังงานเนี่ยมันมีข้อดีกว่านำเสนอด้วยข้อความยังไงลูก
เข้าใจได้ทุกคนเพราะใช้สัญลักษณ์เดียวกัน
โอเคเก่งมากปรบมือให้กลุ่มที่3หน่อยครับ กลุ่มที่4จะส่งใครตัวแทนมานำเสนอเลยใครครับ ขนมจีนนภาดาเอาปรบมือให้นภาดาหน่อยครับ
เริ่มต้น
เริ่มต้น
เทเศษอาหารลงถังขยะ
เทเศษอาหารลงถังขยะ
ล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาด
ล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาด
ล้างภาชนะด้วยน้ำยาล้างจาน
ล้างภาชนะด้วยน้ำยาล้างจาน
ล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาด
ต่อไปก็คือสัญลักษณ์นี้ก็คือเป็นการตัดสินใจใช่ไหมครับ ทำยังไง
ภาชนะสะอาดหรือไม่
ถ้าไม่สะอาดเป็นไง ให้กลับไปทำข้อที่ 2 แล้วถ้าสะอาดแล้วล่ะ
คว่ำหรือเช็ดภาชนะให้แห้ง
เสร็จแล้วก็
จุดสิ้น
จุดสิ้นสุดก็คือจบการทำงาน การนำเสนอด้วยผังงานนี้มีข้อดีกว่านำเสนอด้วยข้อความยังไง
แก้ไขโปรแกรมได้ง่าย
แก้ไขโปรแกรมได้ง่ายอ่ะโอเคปรบมือให้นภาดาและก็กลุ่มที่ 4 นะครับ จากที่ตัวแทนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอนะครับ การออกแบบนะครับ โปรแกรมขั้นตอนการล้างจาน ซึ่งพวกเราได้ออกแบบโดยการเขียนผังงานนะครับ จากที่คุณครู สังเกตดูนะครับ แต่ละกลุ่มนะครับ ก็พบว่าพวกเราเนี่ยมีการออกแบบที่คล้ายคลึงกันในแต่ละกลุ่ม นะครับ ซึ่ง ก็อาจจะมีขาดตกบกพร่องบ้างเล็กน้อยในการออกแบบ เช่น สัญลักษณ์บางสัญลักษณ์นะครับ เราอาจจะวาดได้ไม่ตรงกับสัญลักษณ์ ที่ตามความเป็นจริงบ้างเล็กน้อยก็เป็นถือว่าเป็นครั้งแรกก็อาจจะมีผิดพลาดในเรื่องของการวาดสัญลักษณ์บ้างเล็กน้อย นะครับ ทีนี้ในส่วนของการ ตกแต่งเวลาเราระบายสีนะครับ สัญลักษณ์ใดที่ มันให้ความหมายเดียวกันเนี่ย เราก็ควรที่จะใช้สี เดียวกันนะครับนะเพื่อที่จะเป็นการแยกว่าสัญลักษณ์แบบนี้ ทำหน้าที่อย่างนี้ นะครับ อันนั้นก็คือ ในส่วนของ ที่พวกเราออกมา นำเสนอในแต่ละกลุ่ม นะครับ ก็ถือว่าแต่ละกลุ่มก็ ออกแบบมาได้ดีนะครับ ก็ขอชมเชยพวกเราในแต่ละกลุ่มครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เราก็ได้เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับ สัญลักษณ์ของผังงานนะครับ ความหมายนะครับ ชื่อเรียกและก็ได้ลองออกแบบการวาดผังงาน และก็ได้รู้เกี่ยวกับข้อดีของผังงานว่ามันดีกว่าข้อความอย่างไร นะครับ ก็สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ คุณครูก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันชั่วโมงถัดไปโอเคครับหัวหน้าเชิญบอกชั้นได้เลยลูก
ใช่แล้วก็ เรียนทำความเคารพ